ครับสวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยู่ในภาคอีสานท่านอาจจะเคยสงสัยนะครับว่าถ้าเราซื้อมันฝรั่งนะครับที่เขาขายอยู่ตามห้างสรรพสินค้าไปปลูกในภาคอีสานนะครับที่อากาศร้อนๆมันจะมีหัวเหมือนที่เขาปลูกทางภาคเหนือของประเทศไทยหรือไม่มันปลูกได้ครับแล้วก็มันก็มีหัวเดี๋ยวไปดูวิธีการปลูกกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับในการเลือกซื้อหัวมันฝรั่งไปปลูกนะครับให้เพื่อนๆเลือกเอามันฝรั่ง ที่มันเก่าๆนะครับแก่ๆ เปลือกมันจะออกสีน้ำตาลคล้ำๆนะครับ ยิ่งเลือกเอาหัวที่มันมีตายอดแทงออกมาจากหัวยิ่งดีนะครับมันจะงอกเร็วและฤดูที่เหมาะสมในการปลูกมันฝรั่งทางภาคอีสานให้รอดนะครับก็คือการปลูกในฤดูหนาวนะครับหลังจากที่เราเลือกซื้อหัวมันฝรั่งมาได้แล้วนะครับทีนี้ก็ให้เพื่อนๆหากะละมังพลาสติกใบเล็กๆนะครับมาใบหนึ่งจากนั้นใส่ดินลงไปชั้นหนึ่งก่อน พอใส่ดินเสร็จนะครับทีนี้ก็ให้เอาหัวมันฝรั่งที่เราซื้อมานะครับวางเรียงลงไป พอเราวางเรียงเสร็จทีนี้ก็ให้เอาดินนะครับกลบหัวมันฝรั่งให้มิดเลยนะครับพอเราเอาดินกลบนะครับหัวมันฝรั่งมิดดีแล้วนะครับทีนี้ก็ให้เอาป๊อกกี้นะครับใส่น้ำสเปรย์ไปที่หัวมันฝรั่งนะครับที่เรากลบดินไว้ให้มันชุ่มเลยนะครับ ระหว่างที่เรารอให้มันฝรั่งนะครับมันงอกตายอดออกมาเราต้องรักษาความชื้นในดินที่เราเพาะมันฝรั่งให้ดีนะครับอย่าให้ดินแห้งเพื่อนๆนะครับอาจจะสเปรย์น้ำฉีดทุกวันนะครับให้ดินชื้นๆแต่ไม่ถึงกับแฉะนะครับเดี๋ยวมันฝรั่งมันจะเน่าก่อนนะครับ หลังจากผ่านไปสิบวันมันฝรั่งที่ผมเพาะไว้ก็จะเริ่มแตกตายอดออกมาแบบนี้นะครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการปลูกมันฝรั่งนะครับผมจะปลูกมันฝรั่งในกระสอบที่ผมปลูกมันฝรั่งในกระสอบเพราะว่าผมต้องการที่จะให้เพื่อนๆนะครับที่ติดตามช่องผม ซึ่งบางท่านอาจจะเป็นคนเมืองนะครับที่อาศัยอยู่ในเมืองอาจจะมีพื้นที่ในการทำการเกษตรจำกัดนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะปลูกมันฝรั่งนะครับก็สามารถปลูกได้โดยการปลูกในกระสอบแบบผมนะครับกระสอบที่ผมใช้ปลูกผมจะใช้กระสอบที่บรรจุน้ำแข็งนะครับหรือเพื่อนๆจะใช้เป็นกระสอบบรรจุข้าวสารก็ได้นะครับ เอาตามที่เราหาได้ตามพื้นที่นะครับพอเราได้กระสอบแล้วทีนี้ก็กรอกดินลงไปนะครับสำหรับดินที่ใช้ปลูกมันฝรั่งควรเป็นดินร่วนนะครับเพราะว่ามันฝรั่งนะครับมันเป็นพืชที่ออกหัวมันก็จะคล้ายๆมันเทศนะครับหรือมันสำปะหลังถ้าดินที่เราปลูกนะครับมันแน่นมันก็จะออกหัวไม่ดีนะครับสำหรับดินที่ผมใช้ปลูกนะครับผมจะเอาหน้าดินมาผสมกับขุยมะพร้าวแล้วก็ผสมด้วยใบไม้ผุๆนะครับแล้วก็สุดท้ายผมก็จะเอาปุ๋ยคอกนะครับที่ย่อยสลายแล้วมาผสมกันลงไปถ้าดินที่เราผสมแล้วนะครับมันยังแน่นอยู่ถ้าเพื่อนๆมีทรายก่อสร้างอยู่ในบ้านนะครับก็สามารถที่จะเอาทรายก่อสร้างมาผสมลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับมันจะทำให้ดินที่เราปลูกมันฝรั่งมันร่วนซุยดีขึ้นนะครับพอเรากรอกดินใส่กระสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ให้นำกระสอบไปวางกลางแจ้งสำหรับมันฝรั่งนะครับมันเป็นต้นไม้ที่ชอบแดดจัดๆนะครับ สำหรับการปลูกมันฝรั่งผมจะปลูกทั้งลูกเลยนะครับผมไม่ได้ผ่าหัวมันฝรั่งเป็นชิ้นๆนะครับให้เพื่อนๆเอามือเขี่ยนะครับในกระสอบที่เราจะปลูกมันฝรั่งให้มันเป็นหลุมเป็นเอ่งนะครับหลุมก็ไม่ต้องลึกมากพอเราทำหลุมได้แล้วนะครับทีนี้ก็ให้เอาหัวมันฝรั่งวางลงไป วิธีการวางหัวมันฝรั่งนะครับให้เพื่อนๆเอาหัวมันฝรั่งนะครับที่มันมียอดแทงออกมาชี้อยู่ด้านบนนะครับ พอเราวางหัวเสร็จทีนี้ก็ให้เอาดินกลบให้มิดเลยนะครับพอกลบดินเสร็จทีนี้ก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ หลังจากที่ปลูกผ่านไปสิบห้าวัน มันฝรั่งจะแทงยอดออกมาแบบนี้นะครับ การงอกของมันฝรั่งแต่ละกระสอบจะไม่เท่ากันนะครับบางกระสอบจะแทงยอดออกมานิดเดียวบางกระสอบก็จะแทงยอดออกมาสูงนะครับ และก็บางกระสอบก็ยังไม่แทงยอดออกมา กระสอบไหนที่มันไม่แทงยอดออกมานะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆทิ้งไว้แบบนั้นเดี๋ยวมันก็ค่อยๆงอกตามมาทีหลังนะครับ ผ่านมาสี่สิบเจ็ดวันมันฝรั่งที่ผมปลูกก็จะสูงประมาณนี้นะครับให้เพื่อนๆใช้ไม้ไผ่ค้ำต้นมันฝรั่งไว้ถ้าไม่ค้ำนะครับเวลามันเจอลมแรงๆต้นมันจะหักนะครับ กระสอบนี้มันฝรั่งมันออกหัวแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆเจอมันฝรั่งนะครับที่มันออกหัวแล้วก็โผล่พ้นพื้นดินแบบนี้ให้เรานะครับเอาดินถมโคนมันฝรั่งลงไปให้มิดหัวเลยนะครับถ้าเราไม่ถมดินนะครับมันฝรั่งที่มันลอยบนพื้นดินนะครับมันจะออกหัวเป็นสีเขียวๆนะครับผมจะถมดินมันฝรั่งแล้วก็ใส่ปุ๋ยหมักไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับปุ๋ยหมักที่จะนำมาใช้นะครับต้องเป็นปุ๋ยหมักที่มันย่อยสลายตัวแล้วนะครับคือมันเย็นแล้วถึงจะนำมาใช้ได้นะครับ หลังจากผ่านไปสี่เดือนนะครับมันฝรั่งที่ผมปลูก ใบมันก็จะเหี่ยวแบบนี้นะครับ ตามจริงมันฝรั่งนะครับอายุเก้าสิบวันก็เก็บเกี่ยวได้แล้วแต่ พอดีผมมัวแต่ทำอย่างอื่นนะครับเพื่อนๆ ก็เลยลืมนะครับปล่อยมันฝรั่งทิ้งไว้ในกระสอบจนแห้งเหี่ยวนะครับเดี๋ยววันนี้จะ มาเก็บมันฝรั่งนะครับเดี๋ยวผมจะตัดกระสอบปุ๋ย ออกเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะได้กี่หัวนะครับ นี่ครับ กระสอบนี้ ได้ หลายหัวเหมือนกันครับเพื่อนๆนี่ครับกระสอบแรกนะครับได้มันฝรั่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหัวนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกระสอบนี้บ้างนะครับว่าจะได้ กี่หัวนะครับ กระสอบนี้ได้หนึ่งนะครับ สอง สาม ก็จะมี หัวเล็กๆนะครับกระสอบนี้ อ๋อมีข้างล่างด้วยครับเพื่อนๆนี่ครับ สี่นะครับ โอ้อันนี้หัวใหญ่นะครับ ห้า หกนะครับ อ๋อตอนนี้มีเน่านะครับเพื่อนๆน่าจะ เอ่อเป็นพายุฤดูร้อนมันเข้านะครับ ผมไม่ได้เก็บ นะครับทิ้งไว้นานเกินไปนี่ครับ ก็จะมี ลูกที่เน่านะครับ กระสอบนี้ก็ได้หกหัวนะครับ มีทั้ง หัวใหญ่และก็หัวเล็กนะครับ อันนี้หัวเล็กนะครับ เดี๋ยวมาดูกระสอบที่เหลือฝั่งนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นนะครับว่ากระสอบนี้จะได้กี่หัว นี่ครับ หนึ่งนะครับ สอง สามนะครับ มันก็มีเน่านะครับเพื่อนๆ ผมทิ้งไว้นานเกินไปนะครับ อันนี้ลูกเล็กนะครับ กระสอบนี้ได้สามลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บเอามันฝรั่งนะครับไปล้างน้ำไปทำอาหารนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะเก็บมันฝรั่ง ให้ได้นานๆนะครับเราอย่าเอาไปล้างน้ำนะครับ ถ้าเราล้างน้ำจะทำให้มันเสียนะครับเก็บไว้ไม่นาน ครับอันนี้เป็นมันฝรั่งนะครับที่ผมปลูกในกระสอบนะครับล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับมันฝรั่งเราสามารถที่จะปลูกในภาคอีสานก็ได้นะครับขอแต่ให้เพื่อนๆปลูกให้ตรงกับฤดูหนาวนะครับอันนี้ผมปลูกในกระสอบนะครับก็ลูกใหญ่ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับครับสวัสดีครับ